แยกคำน้ำแซ่บ จังหวัดอุบลราชธานีครับ ตอนนี้ผมขับรถมาจากจังหวัด Sisaket นะครับ มาด้วยถนนเส้นสองสองหก ตอนนี้ก็ถึงเส้นคำน้ำแซ่บแล้วผมก็เบี่ยงซ้ายออกมา ถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็มีถนนเลี่ยงเมืองอย่างดีนะครับ แล้วก็ ถนนสวยนะครับเลี่ยงเมือง สองเลนนะเอ่อสี่เลนนะครับเลี่ยงเมืองแล้วก็จะมีอุโมงค์นะครับ มีอุโมงค์ถึงสองอุโมงค์ทีเดียวนะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีอุโมงค์ บนถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้แหละครับ มี สองอุโมงค์นะครับ ก็คืออุโมงค์ที่หนึ่งก็เป็นอุโมงค์แยกดงอู่พึ่งนะครับ ในส่วนของอุโมงค์ที่สองนะครับ ก็ ผมจำชื่อไม่ได้นะครับ ถนนเลี่ยงเมืองเส้นนี้ก็คือสองสามหนึ่งนะครับ ถนนสองสามหนึ่ง อุโมงค์ที่สองเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้นะครับ รู้แต่ว่ามัน มันจะอยู่ประมาณสัก แยกที่จะไป อำนาจเจริญได้นะครับ อุโมงค์ที่สองนะครับ เส้นนี้แหละครับ เส้นสองสามหนึ่งนะครับ ถนนเส้นนี้ ห้างเซ็นทรัลนะครับ ก็จะอยู่ถนนเส้นนี้นะครับ ห้างเซ็นทรัลพลาซ่าแล้วก็พวก แถวแถวบิ๊กซีก็จะอยู่เส้นนี้นะครับ ถนนเส้นนี้แล้วก็ขนส่ง สถานีขนส่งผู้โดยสารอุบลราชธานีก็อยู่เส้นนี้นะครับ วันนี้พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศของถนนสองสามหนึ่งหรือว่าถนนเลี่ยงเมืองอุบลราชธานีนะครับ จากบริเวณของแยกคำน้ำแซ่บนะครับ เดี๋ยวให้ทุกท่านชมถนนไปเรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นจังหวัดที่เจริญมากๆนะครับ จังหวัดอุบลราชธานี ตรงนี้ก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลนะครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูล ของถนนสองสามหนึ่งหรือว่าถนนเลี่ยงเมืองอุบลจากแยกคำน้ำแซ่บมานะครับ สะพานข้ามแม่น้ำมูล ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่เจริญนะครับ รถก็พลุกพล่านนะครับคุณผู้ชมครับ รถรถเยอะครับ นี่คือบรรยากาศของเมืองอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานีครับ ผมขับรถอยู่บนถนนเส้นสองสามหนึ่งนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองอุบล จากแยกคำน้ำแซ่บมุ่งหน้าไปยังแยกดงอู่พึ่งนะครับ ถนนสวยแล้วก็ดีทีเดียวนะครับ เลี่ยงเมืองอุบล ถนนเส้นนี้รถเยอะนะครับ แต่ก็ใช้ความเร็วได้นะครับ รถไม่ติดนะครับ เนื่องจากว่าจากแยกคำน้ำแซ่บมาถึงแยกดงอู่พึ่งเนี่ยไม่มีไฟแดงเลยนะครับ แล้วแยกดงอู่พึ่งก็สามารถลงอุโมงค์ได้นะครับ ไม่มีไฟแดงให้ติดนะครับ แยกดงอู่พึ่งก็ลงอุโมงค์ได้ แล้วก็แยกที่จะไปอำนาจเจริญก็ลงอุโมงค์ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขับรถสะดวกสบายนะครับ ข้างหน้าเห็นเป็นป้ายไทยวัสดุนะครับ แล้วก็เซ็นทรัลนะครับ เซ็นทรัลนะครับ อ่านออกเสียงภาษาอังกฤษเลยนะครับ เซ็นทรัล เซ็นทรัลพลาซ่า อุบลราชธานีนะครับ เป็นห้างขนาดใหญ่เลยนะครับ เซ็นทรัลใหญ่เลยนะครับ เซ็นทรัลอุบลถนนสองสามหนึ่งถนนเลี่ยงเมืองครับ เลี่ยงเมืองอุบลราชธานีจากแยกคำน้ำแซ่บมุ่งหน้าแยกดงอู่พึ่ง ข้างหน้านะครับเป็นห้างเซ็นทรัลนะครับ ห้างเซ็นทรัลนั่นเองนะครับ เซ็นทรัล เซ็นทรัลพลาซ่า แล้วก็โรบินสันก็มีนะครับ มีเซ็นทรัลแล้วก็โรบินสันนะครับ ห้างยักษ์ใหญ่เลยนะครับของประเทศเลยนะครับเซ็นทรัลพลาซ่า แล้วก็โรบินสันนะครับ ห้างโรบินสัน ซ้ายมือก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับ มหาวิทยาลัยราชธานีนะครับ ราชธานี University นะครับ นี่ครับขวามือนะครับ ห้างโรบินสัน ห้างเซ็นทรัลนั่นเองนะครับ ขวามือเราเซ็นทรัลพลาซ่า แล้วก็โรบินสันนะครับ ถือว่าจังหวัดนี้เจริญนะครับ อุบลราชธานีเป็นจังหวัดที่เจริญมากๆนะครับ เดี๋ยวเมื่อถึงแยกข้างหน้านะครับ เป็นแยกดงอู่พึ่งนะครับ ผมจะไม่ลงอุโมงค์นะครับ ผมจะไม่ตรงไป ผมจะเบี่ยงซ้ายออกไปทางอำเภอเขื่องใน ตอนนี้ผมก็ กำลังจะถึง วงเวียนอุโมงค์อุโมงค์นะครับแยกดงอู่พึ่งนะครับ
สีส้มสีแดง เดี๋ยวค่อยไปถาม
ก็จะมีป้ายออกไปทางยโสธรนะครับถ้าตรงไปก็คือไปอำนาจเจริญแล้วก็พิบูลมังสาหารนะครับ เดี๋ยวผมจะเบี่ยงซ้ายออกมาทาง ยโสธรนะครับคุณผู้ชมครับเนื่องจากว่า ผมจะไปสนามกีฬาทุ่งบุรพานะครับต้องเบี่ยงซ้ายออกมาทางนี้นะครับ ไม่ลงอุโมงค์นะครับ คือถ้าลงอุโมงค์เนี่ยจะมุ่งหน้าไป ทางนู้นแหละครับอำนาจเจริญเลยนะครับ ขึ้นวงเวียนได้นะครับแล้วก็ออกยโสธรได้นะครับ นี่ครับพาทุกท่าน ขึ้นมายังวงเวียนเลยนะครับ แล้วก็ จะออกทางเส้นนี้แหละครับถนนสายยี่สิบสามนะครับถนน แจ้งสนิทนะครับถนนเส้นนี้ จะเรียกว่าถนนแจ้งสนิทนะครับไปยัง อำเภอเขื่องในไปยโสธรแล้วก็ไปร้อยเอ็ดได้นะครับ ถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลขยี่สิบสามนะครับถนนแจ้งสนิท ก็มุ่งหน้าไปโน่นแล้วครับเขื่องในยโสธรได้นะครับเส้นนี้ เอาละครับคุณผู้ชมครับให้ทุกท่านชมบรรยากาศเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ